ฝังตัวลงมาปากขาวๆแจ้งๆเลยนะครับ
ลงมาองศา
รอบตัวเด็กกลมๆ
ลงมาองศาองศานี่บั้งไฟจะ รอบ เร็วขึ้นในจังน้อยนะครับ
เบิ่งเด้อผู้ตุลุตลาดเบิ่งเด้อท่านเด้อ สามร้อยคะแนนผ่าน
สามร้อยคะแนนผ่านไป
ขาวขาวขีดเส้นแรกบางๆนะพี่น้องฝังตัวลงมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีขาวขาวบางๆอีกหนึ่งเส้นพี่น้องเบิ่งตะเข็บด้านขวามือแล้วก็มี
ต่ำลงมาอาจจะรอบจัดในจังน้อยนะครับ
ขาวแจ่มๆก้อนหนึ่งที่ร้อยตัวอยู่ทางกำปั้นนั่นมันจะฝังตัวลงมานะครับ
แกรอบเป็นสีจัดๆกันครับรอบจังหวะสุดท้ายนะครับ
ยี่สิบคะแนนผ่าน ลงสัปดาห์ทำเวลาได้หลายทำเวลาได้เยอะๆบ้านดินแดงงูหาทำยุ่นสองไปถึงงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งป้า ไปจ้า ไปอายุน สอง
ไป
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 ไปมันขาดขาด
ไปได้นะครับ สวยงามครับ
นี่นี่เลย
องศาถือว่าสุดยอดนะครับ สำหรับทีมงานธรรมยุ่นนะครับในมือนี้ในหนองบัวบานครับบ้านหนองบัวบานนะครับ
อีกแล้วครับท่าน
ขีดเส้นขึ้นนะครับ โอ้สุดยอดครับข้อข้อข้อ
การปีตรงจากต้นทางนี้จังหวะแรกอะถือว่า
ปลายยอดปลายข้อก็ยังดีนะครับสมบูรณ์
ยอดเยี่ยมครับผมมีมองตี
บ้านหนองบัวบาน
อีกแล้วครับท่าน การปีตรงจากต้นทางนี้จังหวะแรกอะถือว่า ยอดเยี่ยมครับผมมีมองตี ทำยุ่น ดินแดงหมู่ห้า สิบห้า ตีลังกาเบิบวับวางหางเลยนะครับ พอยืดเยื้อเสียเวลา หัวไฟแยมเปิด ทำยุ่น ดินแดงหมู่ห้า
ถอยในกระไดมันมันสั่นหมด เรื่องจากบั้งไฟขึ้นสูงเนี่ยครับกล่องสั่นครับ
ปีศาจหางจากนักฟันดินฟ้าย่างชุ่มน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
ตากล้องบริไทยด้วย ตากล้อง ขาดไปนะครับเดือนก็กว่าสองเดือนนะครับก็เลยสั่นแน่
เทพบุตรจอมว่างหาง
พี่น้องให้กำลังใจกันนะเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ซอยแน่นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับ
หางดี
กลับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเหมือนเคยนะครับ พี่น้องครับแชร์คลิปงามๆดีๆนะครับ
โยกเบาๆวนเบาๆขยกค่อยเคลื่อนไปลดระดับนิ่มๆหัวด้านขวาหางด้านซ้าย สุดยอดทำจนมือนี้นะครับประทับใจเหลือเกินพี่น้อง กินกะสูง ทำงานกะเร็ว พอยืดเยื้อว่า ลากล่างบนคือเก่านะครับ ร้อย
นักก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับคงเส้นคงว่าดีอยู่นะครับ
สามสิบคะแนนผ่านไป ฝากของขาวนวลจำๆพี่น้อง
ไฟหมุนวนได้นะครับ
ตรงกลางนะครับเบิ้งเลยทัน
นี่คือน้ำหนักครับการวางหางลีลาการลงของ
ยอดเยี่ยมครับ สำหรับผู้พูดคุยราคา
ทำยุ่น ณฐานจุดบ้านหนองบัวบานครับอำเภอรัตนบุรีครับ
การลุ้นการทายกับเบิ้งไปนำฟังเวลาจากดูเวลาไปนำร้อยห้าสิบคะแนนผ่าน
จังหวัดสุรินทร์ ร้อยห้าสิบผ่านไป
คอยโยกคอยหมุนกีเป็นวงแคบๆ
จังหวะแรกนะครับบั้งไฟสปีดโตดีนะครับ
ฝาขาวขีดเส้นไปแย่งนะพี่น้องเบิ้ง
องศาขึ้นยอดเยี่ยมนะครับ
ด้านขวามือนะครับกับพี่ขาวๆย่ำๆหน่อยๆนั่นแหละคือตำแหน่งหางของคำยุ่นครับ
ไฟบอโนมบอไหลนะครับกีดเส้นขึ้นนะครับ
โยกบกไหลทิ้งไหลน้อง ร้อยแปดสิบคะแนนผ่าน
ร้อยแปดสิบผ่านไป
ยอดเยี่ยมครับ
ถ้าองศานี้นะครับน่าจะได้รุ่นเลขสี่นะครับ
โยกเบาๆวนเบาๆ สองร้อยคะแนนผ่าน
อยู่กลางกลางกล้องมันจะบ่หลุด
อีกสองจังหวะจะรุดป่าขาวๆแหลมๆนะครับ คือตำแหน่งหางของคำยุน ยอดเยี่ยมมากๆ อีกหนึ่งว่าจะรุดป่าขาวๆฟันแหลมๆลงมานี่พี่น้องเบิ้งหม่องแหลมๆมันนะครับ
ภาพอาจจะมีสั่นกระตุกกระติกแน่เด้อพี่น้อง
กันไปลงกันไปจะไปตกตัวเลขใดนะครับ
กล้องก็ห่างหายไปเกินสองเดือนครับ
สองร้อยครับสามสิบคะแนนผ่านไป ผมมีตัวเลขปะ เพราะว่าบางเรียกกันทำเวลาได้หลายนะครับ สองร้อย ห้าสิบคะแนนผ่าน ว้า
สองร้อยห้าสิบ
มันก็เห็นเป็นตนเป็นโตไว้แต่ละบาท เต็มตนเต็มโตไว้แต่ท่าน เอาเพิ่งจะเก็บด้านขวามือของป่าขาวๆขีดเส้นไปแย่งนะพี่น้องห่างออกมาสองจังหวะโดยประมาณนะครับ กันไปรุ่นกันไปฟังตัวเลขสุดท้ายไปน้ำ จางเจ้าครับจางเจ้า ช่างเจ้าแต่ผู้ตุลุตลาด ผู้คุยกันกับเบิ้งเวลาไปน้ำฝังตัวมาป่าขาวๆจำแจ้งแล้วนะครับ
ลงมาองศา
รอบตัวเล็กกลมๆ
ลงมาองศาองศานี่บั้งไฟจะ รอบ เร็วขึ้นในจังน้อยนะครับ
เบิ่งเด้อผู้ตัวรู้ตลาดเบิ่งเด้อท่านเด้อ สามร้อยคะแนนผ่าน
สามร้อยคะแนนผ่านไป
ขาวขาวขีดเส้นแรกบางๆนะพี่น้องฝังตัวลงมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีขาวขาวบางๆอีกหนึ่งเส้นพี่น้องเบิ่งตะเข็บด้านขวามือแล้วก็มี
ต่ำลงมาอาจจะรอบจัดในจังน้อยนะครับ
ขาวแจ่มๆก้อนหนึ่งที่ร้อยตัวยุทธกำปั้นนั่นมันจะฝังตัวลงมานะครับ
เดี๋ยวรอบเป็นสีจัดๆนะครับรอบของสุดท้ายนะครับ
ยี่สิบคะแนนผ่าน เดี๋ยวปากขาว นวลๆนะพี่น้องมันจะลงมาช่องกลางพอดีนะครับอีกสองจังหวะ สามสิบคะแนนผ่าน จะไปตกตัวเลขไหนนะครับฝังตัวลงมาปากขาวแจ้งแจ้ง สี่สิบคะแนนผ่าน ยังทำเวลา เพียงแต่ว่าจะลุดปากอำนาจเป็นปากขาวๆนวลๆครับ ปากขาวๆแจ้งแจ้งจ้ำๆนี่พี่น้อง
โอ้ถึงสี่ร้อย บ่ถึงครับบ่ถึง
หกสิบคะแนนผ่าน
ไฟเจ็ดสิบแปด
น้ำหนักเดิมท่าเดิมครับ ยังทำเวลา ตามลงมาเติ้ง ท่านครับสามร้อยเจ็ดสิบคะแนน
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับ ทำยุ่น
อ่ะพี่น้องสัญญาณประกาศนะครับ
นะครับหน้าฐานจุดบ้านหนองบัวบานครับอำเภอรัตนบุรีนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟปีหกแปดนะครับของพี่น้องหนองบัวบานครับ
เอาทุกท่านนะครับทุกคนทุกคนเด้อผู้ใดว่างไว้ดึงบักไฟนะครับขอให้ดึงบักไฟเลยเด้อ